สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง มิสเตอร์ RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กลับสู่เมืองหาน ในชีวิตก่อนเป็นหลุยเหมิงที่ได้รับทักษะลับกลืนดาราไปครอบครอง หลงระเริงไปกับมัน นำมาซึ่งเหตุการณ์นองเลือดมากมาย นั่นเองคือสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงชั่วร้ายดังกระฉ่อน แต่ชินเฟิงไม่คิดจะทำเช่นนั้น ตราบใดที่เขาไม่สังหารผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจ ทักษะลับกลืนดาราก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัว และไม่ถูกใช้งานในทางที่ไม่ดี แน่นอนว่าทักษะลับกลืนดาราดังกล่าวยังทำให้กำลังภายในปั่นป่วนได้เช่นกัน กล่าวได้ว่านอกจากชินเฟิงแล้วไม่มีใครเหมาะสมที่จะใช้งานมัน มั่นใจได้เลยว่าเขาจะไม่เผยแพร่ทักษะฝึกฝนนี้ออกไปอย่างแน่นอน ตั้นหยูเป็นเพียงคนแรกที่เข้ามาสอบถามเขา จากนี้ไปเกรงว่าคงจะมีเพิ่มขึ้นไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นเพื่อรับมือกับมัน ชินเฟิงต้องทำคือเติบโตขึ้น พัฒนาขึ้น แข็งแกร่ง ถึงขั้นไม่มีผู้ใดกล้าสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องฝึกฝนจนแข็งแกร่งให้มากพอจนผู้คนไม่อาจไล่ตามเขาได้ทัน มากพอที่จะไม่ให้ใครมาคุกคามตนเองได้ เสียงรถไฟคำรามผ่านทุ่งหญ้าในที่สุดก็มาถึงเขตชานเมืองหาน ปัจจุบันกลุ่มคนของเฉิงเป่ยอยู่ห่างจากเมืองหานราวๆสิบไมล์ ที่นี่มีสถานที่ชุมชนขนาดเล็กถูกจัดตั้งขึ้น แต่ไม่มีอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพมิติ คาดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับค่ายชั่วคราว ในพื้นที่ห้องพักทุกหลังถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กแบบคาดแบบดาดๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัย พ่อค้าหรือผู้ใช้พลัง ทั้งหมดล้วนมารวมตัวกันที่นี่ สภาพแวดล้อมเลยค่อนข้างแย่ แต่อย่างน้อยก็มีที่ให้ซุกหัวนอน ทุกคนถูกจัดให้อยู่ในบ้านหลังเล็กๆ พักผ่อนในห้องที่ดูเรียบง่าย ส่วนอุปกรณ์สื่อสารได้ถูกเชื่อมต่อกับกองบัญชาการเครือข่ายท้องถิ่น เพื่อให้สะดวกต่อการตัดสินใจและวางแผน ในช่วงเวลานี้เหนือเมืองหานปรากฏโดรนลอยลำอยู่เป็นจำนวนมาก มันคอยสำรวจและส่งรายงานสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบของตน อย่างเช่นดำรงตำแหน่งนี้ อย่างเช่นตรงตำแหน่งนี้ พลเมืองได้รับการช่วยเหลือแล้ว ตรงนี้ยังเหลือแมลงสัตว์ร้ายอยู่ หรือตำแหน่งไหนได้รับผลกระทบหนักสุด ทุกสิ่งล้วนปรากฏขึ้น บนแผนที่จากเครือข่าย ลูกพี่ถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับตอนที่พวกเรา ปัจจุบันรอยแยกมิติเล็กกว่าเดิมมาก เรื่องนี้คนเหมือนว่าคนของทางฟูเฉิงเองก็กำลังพูดถึงมันอยู่เหมือนกัน ว่าต้องการเก็บกวาดพื้นที่รอบๆให้มั่นคงก่อน หรือว่าจะบังคับปิดมันลงเลยในทันทีดี แต่ไม่ว่าจะข้อไหน มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะกู้คืนเมืองหานในตอนนี้ ฉินเฟิงพยักหน้า สายตายังคงจดจ้องอยู่บนแผนที่เมืองหาน พื้นที่ตรงส่วนนี้ พอกวาดมองจนถึงตำแหน่งนี้ คิ้วของฉินเฟิงก็ขมวดเล็กน้อย อันที่จริงก่อนออกเดินทาง เขาก็คิดเอาไว้อยู่แล้วว่า แต่พอเห็นด้วยตาของตนเอง มันก็ หวังเฉินกำลังสนทนาแจ้งข้อมูลแก่เขาทันที ตำแหน่งนี้คือรังมด จากการสอดแนมอยู่หลายวันด้วยโดรนบิน เลยพอคำนวณปริมาณคร่าวๆของมดเหล็กดำได้ ที่สำคัญนางพญาของพวกมันยังเลื่อนขั้นเป็นราชันสัตว์ร้ายเรียบร้อยแล้ว ดวงตาของฉินเฟิงเริ่มอึมครึม ในชีวิตก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวถือว่าเป็นเหตุสมผล เพราะเสือสองตัวไม่อาจอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันได้ สัตว์ร้ายประเภทแมลงในเมืองหานแตกต่างจากชุดคลุมดำกระหายเลือดและราชันอัศวินที่เป็นเผ่าพันธุ์มากด้วยสติปัญญา ไหนจะเรื่องที่พวกมันเป็นซากศพเหมือนกันอีกทั้งหมด แต่ส่วนหนึ่งคาดว่าคงเป็นเพราะมันตกอยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้านาย มือขาดเช่นกัน ทั้งหมดที่กล่าวมาจึงเป็นเหตุผลให้ระดับของราชันทั้งสองร่วมมือกันได้ แต่ในเมืองหานราชันตัวแรกที่ปรากฏขึ้น คือแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็ก และไม่มีแมลงสายพันธุ์ใดต่อกรกับมันได้ ดังนั้นมันจึงเริ่มสร้างอาณานิคมของตน แต่ขณะเดียวกันก็เป็นเสือที่คอยเฝ้าจับตามองสายพันธุ์อื่นที่อาจขึ้นมาเป็นศัตรู เดิมทีแม่พันธุ์แมงมุมตัดสินใจไว้ก่อนแล้วว่า ทันทีที่ลูกของแมงมุมขาเหล็กฟักตัว มันก็จะเริ่มออกล่าแมลงสายพันธุ์อื่นๆที่อาจก่อภัยคุกคาม อย่างไรก็ตามมันกลับถูกสังหารลงโดยฉินเฟิงซะก่อน ด้วยเหตุนี้เองเมื่อศัตรูทางธรรมชาติตกตายลง ฝูงมดเหล็กก็เลยเริ่มออกหากินไม่เลือก พวกมันค่อยๆเติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น มีการแจกจ่ายอาหารและแหล่งพลังงานมากขึ้น จนสุดท้ายก็ให้กำเนิดตัวตนระดับราชันสัตว์ร้ายได้สำเร็จ และขณะเดียวกันกับแม่พันธุ์แมงมุม นางพญามดครอบครองอัตราการสืบพันธุ์ที่สูงมาก ต่างกันตรงที่ไม่มีใครหยุดมัน อาณาจักรมดขนาดใหญ่ยิ่งถือกำเนิดขึ้น หากใช้มันเป็นจุดศูนย์กลาง การแพร่กระจายของแมลงสัตว์ร้ายในเมืองหานก็จะดูเป็นรูปร่างค่อนข้างชัดเจน ลูกพี่ตั้งใจจะไปลุยตรงไหนก่อนดี หวังเฉินถามด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย เป็นประกายที่แผ่ถึงความเคารพชนะ ครบขณะเดียวกันก็ตื่นเต้น หวังเฉินย้อนนึกไปถึงตอนแรก ในฉากที่ฉินเฟิงเผชิญหน้ากับแม่พันธุ์แม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็กตามลำพัง การต่อสู้ครั้งนั้น หากใครไม่ได้ดูขอบอกเลยว่าอดเสียดายแทนไม่ได้ นางพญามดเหล็กไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะต่อกร ฉินเฟิงกล่าวเสียงจม เพราะฝูงมดมีปริมาณมากเกินไป ในครั้งแรกที่ฉินเฟิงจากมาฝูงมดน่าจะมีราวๆหมื่นตัวเท่านั้น แต่ปัจจุบันมันก็ผ่านมานานมากแล้ว ยิ่งไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ ปริมาณของฝูงมดจึงเติบโตขึ้นเป็นห้าเท่า ยังไม่พอพวกมันยังคงแพร่พันธุ์วางไข่นับพันในทุกๆวัน ดังนั้นมันจึงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น มากขึ้นในขณะนี้ ในขณะที่มดแรกเกิดจำเป็นต้องกัดแทะเหล็กหรือคอนกรีตบางส่วนเป็นอาหาร ซึ่งในพื้นที่นี้มีปริมาณอาหารว่างอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันจึงเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันตลาดอาหารที่พวกมันทำรังอยู่ อาคารทั้งหมดได้กลายเป็นก้อนกลมๆจนสิ้นแล้ว และก้อนกลมๆที่ว่าก็คืออุจจาระที่มดเหล็กขับออกมา กลายเป็นกองอุจจาระขนาดมหึมา หวังเฉินพอได้ยินคำของฉินเฟิง สีหน้าตื่นเต้นของเขาก่อนหน้านี้เริ่มมลายหายไป นอกจากนี้เรื่องการปิดล้อมของรังนางพญาเอาไว้ค่อยพูดกันในภายหลัง เพราะยังไงซะนางพญามดก็คงไม่โผล่มาง่ายๆอยู่ดี อ๋อ แล้วก็นะ ในศึกช่วงแรกฉันจะไม่ร่วมทีมกับนาย แต่ขอแยกไปคนเดียว ส่วนนายฉันจะฝากรับหน้าที่ปกป้องโจหาวและทีมของเขาอยู่ห่างๆ ให้คนที่จะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ของชุมชนเฟิงหลีได้มีประสบการณ์ต่อสู้และแข็งแกร่งขึ้น รับทราบไว้ใจได้เลยลูกพี่ ว่าจบฉินเฟิงก็ศึกษาตำแหน่งต่างๆบนแผนที่ จนเขาเข้าใจอีกครั้งและตัดสินใจไปดูด้วยตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องพาไปหลีไปทำภารกิจรับตราโลโก้ผู้ใช้พลังเลเวล G ด้วย ฉินเฟิงเรียกม้าศึกออกมา เอื้อมมือไปโอบเอวไปหลี อุ้มขึ้นขี่มัน พลังสมาธิของฉินเฟิงก็ถูกกระตุ้น ม้าศึกเริ่มขยับเท้า ควบวิ่งสู่ฟากฟ้า ทิ้งไว้เพียงภาพติดตาเป็นเงาโผบินสู่เมืองหาน หลายคนเงยหน้ามอง โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถไฟฟรีที่เมืองหานจัดเตรียมเอาไว้ให้ หลังจากที่เกิดโลกาวินาศ การรุกรานของรอยแยกมิติ ยังนำไปสู่การเกิดสิ่งแปลกใหม่และมหัศจรรย์มากมายขึ้น แม้ม้าศึกทมิฬจะน่าทึ่งมาก แต่ในยุคสมัยนี้มีกระทั่งบางคนที่ขี่มังกร เพียงแต่ผู้ใช้พลังระดับต่ำเกินไป จะไม่มีทางได้พบมัน พบเห็นมันก็เท่านั้นเอง ไม่นานเมืองหานก็ปรากฏสู่สายตาฉินเฟิง เนื่องจากไม่มีทหารรักษาการ เลยมีแมลงสัตว์ร้ายเกาะอยู่ตามกำแพงเมืองประปราย และภายนอกเมืองยังสังเกตได้ถึงมังกรดิน และแมลงสัตว์ร้ายระดับต่ำ ชัดเจนว่าพวกมันเริ่มขยายอาณาเขตออกมาสู่ภายนอกแล้ว เนื่องจากสายพันธุ์ของพวกมันไม่ได้มีกลุ่มใหญ่โต จึงถูกขับไล่ออกจากเมืองหาน ซึ่งเป็นดินแดนอุดมสมบูรณ์ในสายตาของพวกแมลง แม้จะเป็นแค่มังกรดิน แต่ก็ใช่ว่าจะจัดการได้ง่าย เบื้องล่างของฉินเฟิง ผู้ใช้พลังเลเวล G หลายคน กำลังรวมกลุ่มกันปิดล้อมมังกรดิน ร่วมกันต่อสู้อย่างครึกครื้น กองทัพหลายแห่งก็กำลังทำการกวาดล้างมันอยู่เช่นกัน อ้า แต่ตอนนั้นเอง จู่ๆ หนึ่งในนั้นก็กรีดร้องโหยหวน เขาด้านประมาทเผลอถูกมังกรดินกัดเอา ลำตัวของมังกรดิน เริ่มดิ้นพล่าน คิดหมายจะดึงเป้าหมายลงสู่พื้นดินเบื้องล่าง และหากมันทำสำเร็จ นั่นหมายความว่าชายคนนั้นจะจมลงสู่ความตาย ไม่ อดทนไว้ ฉันกำลังจะไปช่วยเดี๋ยวนี้ เพื่อนร่วมทีมเลเวล G ร้องตะโกน เขาพยายามอย่างเต็มที่ไม่ให้สหาย ไม่ให้สหายถูกกลืนกินลงไป ม้าศึกของชินเฟิงควบผ่านมาพอดี ลำแสงเปลวเพลิง หนึ่งมือสะบัดออกไปอย่างเรียบง่าย รุนไฟสีแดงเข้มตกลงบนลำตัวขนาดใหญ่ของมังกรดิน บังเกิดเสียงระเบิดดังตู้มกึกก้อง ลำตัวยาวน่าเกลียดถูกเป่าหายขาดครึ่งในทันที เมื่อมังกรดินระเบิดขาดครึ่ง ผู้ใช้พลังเลเวล G ก็กระเด็นหลุดไปพร้อมกับส่วนหน้าของลำตัวที่ใช้งับอยู่ และร่วงกระแทกลงกับพื้น แม้จะเปล่งเสียงร้องน่าสงสารออกมา แต่ชีวิตของเขาก็ไม่ตกอยู่ในอันตรายอีกต่อไป เขารอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด อย่างไรก็ตามฉินเฟิงทำท่าทีราวกับเขาไม่ได้ช่วยชีวิตใคร ตนเพียงควบม้าศึกผ่านไปและเข้าสู่ประตูเมืองหาน ทั้งทีมตกอยู่ในอาการช็อก มองตามแผ่นหลังของฉินเฟิง บังเกิดความสำนึกคุณ ในแววตาฉายถึงร่องรอยเคารพเทิดทูน รอดไปที นายไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้มีผู้ใช้ ability level F ช่วยนายไว้ เป็นผู้ใช้ ability ราวกับสวรรค์โปรด เอาไว้หลังจากนี้ก็อย่าลืมไปขอบคุณเขาด้วยล่ะ ฉินเฟิงไม่สนใจว่า อีกฝ่ายจะคิดขอบคุณหรืออย่างใด เขาทำเพียงแค่ควบเร่งเข้าสู่ใจกลางเมืองหาน และหยุดลงอย่างรวดเร็ว เธอยังจำสิ่งที่ฉันสอนได้หรือเปล่า อย่าทายอย่าทำอะไรที่มันประเจิดประเจ้อเป็นการเผยตัวตนที่แท้จริงมากเกินไป รับทราบ ไปหลีพยักหน้า ในมือปรากฏอาวุธสีขาวราวหิมะ มันคือมีดเซรามิก แน่นอนว่าภายในมันบรรจุไปด้วยวัตถุดิบสัตว์ร้ายเอาไว้มากมาย จึงมีความทนทานเป็นอย่างมาก มีรูปทรงเรียวบางคล้ายมีดกษัตริย์ครามรุ่นเก่าของจินเฟิง และเหตุผลที่ไปหลีเลือกอาวุธชิ้นนี้ก็เพราะว่ามันดูสวยดี
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ